สวัสดีครับ สวัสดีเฟนเพจทุกคนนะครับ มื้อนี้แอดมินกะพามาเยี่ยมน้องเต้นเนาะ เอานมมาเสริมแคลเซียมให้เพิ่น นมแอลลีนพุ่นนะ <laughs> แอลลีน มันบ่มีสูตรผู้ชายบ่ มีแต่สูตรผู้หญิงครับ กะมาเบิ่งอาการน้อง บ่ได้ โอ้ กะ 3 เดือน 4 เดือนแล้วบ่ได้เห็นกัน อาการเป็นจั่งใดแหน่ซุมื้อนี้เต้น
โอ้ ไคขึ้นหลายแล้วครับ จากตอนแรกที่ยังลุกนั่งยังย่างบ่ทันได้ คุมื้อนี้ก็เริ่มย่างเริ่มหยังได้แล้วครับ ก็เริ่มลงน้ำหนักได้แล้ว เหลือแค่บาลานซ์โตให้ได้ครับผม
เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็เซา หัดย่างดุๆ
คาดว่าสิย่างได้ปกติประมาณเดือนใด
โอ้ย สิ้นปีนี้ก็แล่นได้แล้ว
ก็เวลาประมาณภายในปีนี้แหละครับ บ่น่าโดนกว่านั้น
คิดฮอด FC บ่ครับ
คิดฮอดครับผม
เห็นคลิปเจ้าของลำแล้วเป็นจั่งใด
โอ้โห
FC มาเม้น เพิ่นมาเม้นสู่โพสต์เลยว่า โอ้ น้องเต้นเป็นยังไง น้องเต้นหายหรือยัง ก็เลย โอ้ หาเวลามาอยู่ อยากมาแต่พุ้นละพ่อ แต่ว่าสถานการณ์มันทันได้ดีก็เลย โอ้ เอาฝากหยังถึง FC นะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้กำลังใจผมนะครับ ในวันนี้ก็หายดีแล้วล่ะครับ บ่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาย่างได้แล้วครับผม เดี๋ยวกลับไปลำได้คือเก่าล่ะ บ่น่าโดน ย่างได้ก็ภายในปีนี้แหละครับ ปีหน้าก็อาจสิได้กลับมาลำก็ได้นะครับ ครับ สำหรับเรื่องเรียนก็ผมก็ดรอปไว้ก่อนครับผม พักเรื่องการเรียนไว้ก่อน ปีหน้าก็สิได้กลับไปเรียนใหม่ครับผม
เอา โอเคครับ เดี๋ยวสิให้น้องเต้นย่างสู่เบิ่ง